คลิปนี้เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ Xiaomi Redmi A1 กัน เครื่องนี้เป็นเพื่อนสมาชิกทักมาทางเฟซนะครับ ตามมาจาก YouTube ก็พอทักมาปุ๊บผมก็รีโมทเข้าไปควบคุมที่คอมนะครับ แล้วก็เข้าโปรแกรมปลดให้ วิธีการปลดนะครับ ผมจะเข้าโปรแกรม Unlock Tool ที่เครื่องนะ จากนั้นนะครับ เราก็จะไปเลือกโหมดของ Xiaomi นะครับ Xiaomi เสร็จแล้วนะครับ มือถือของเราเนี่ยจะต้องลง driver ของมือถือนะ ตัวนี้เป็น CPU MediaTek นะครับ ก็ต้องลง driver ของ MediaTek ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เลือกของ Xiaomi จากนั้นก็เลือกของ A1 นะครับ โอเค ทีนี้มาดูวิธีการปลดครับ เราก็เลือก Erase FRP ซะ โอเคนะครับ พอสั่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เจ้าของเครื่องก็จะทำการกดปุ่มเปิด ปุ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงแช่พร้อมกันทั้ง 3 ปุ่มนะครับ เครื่องก็จะดับลง พอมันดับปุ๊บ มันจะเข้าโหมด MediaTek นะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มดึงค่า ของมือถือออกมานะครับ แล้วก็ทำการลบเมลให้ เนี่ย ตอนนี้ลบเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากโปรแกรมทำการลบเมลเสร็จนะครับ เครื่องก็จะทำการรีบูตขึ้นมาเองทีนี้ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการปลดนะ แต่ว่าคอมจะต้องมีการลง driver ที่พร้อมนะ ถ้า driver ไม่สมบูรณ์นะครับ การทำแบบนี้ จะถือว่ายากนะ ถ้า driver ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้า driver ไม่ได้จะปลดไม่ผ่านนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น โอเค ตอนนี้ก็รอมือถือบูตขึ้นมานะครับ เครื่องนี้ก็ปลดให้อยู่ที่ 350 นะครับ ราคาช่าง หน้าร้านก็อยู่ประมาณสัก 600-700 นะครับ ท่านไหนที่มีเครื่องก็ทักมา โอเค หลังจากเครื่องขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำไปด้วยนะครับ ตอนที่ผมวิดีโอคอลปลดเนี่ยนะครับ ตอนที่ปลดเนี่ยก็จะวิดีโอคอลไปด้วยนะครับ แนะนำเจ้าของเครื่องไปด้วยทำไปด้วยกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่ นะครับ ส่วนใหญ่ที่ทักมาก็จะเป็นช่างนะครับ ช่างเขาก็จะมีพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหม นะครับ ดังนั้นเวลาทำก็จะง่าย พอถึงขั้นตอนนี้เราก็ทำการกดไม่คัดลอกข้อมูลครับตอนนี้ จากนั้นก็ทำการเซตค่าไปเรื่อยๆนะครับ มือถือก็จะเหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องครับตอนนี้ ทำเสร็จก็เหมือนเครื่องใหม่เลย แล้วก็สามารถใส่เมลใหม่ใส่ โหลดแอปใช้งานได้ปกติเลยนะครับ จะไม่เหมือน iPhone นะ iPhone ถ้าล้างเครื่องจำ Apple ID ไม่ได้จำรหัสไม่ได้จำอันนั้นจำเป็นต้องได้บายพาส แต่อันเนี้ยมันเป็นการลบข้อมูลเก่าทิ้งไปเลยนะครับ เมลเก่ารหัสเก่าถูกลบไป โปรแกรมเข้าใช้งานก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการยอมรับข้อตกลงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอสักครู่ พอถึงขั้นตอนนี้ก็กดข้ามนะครับ แต่ก่อนตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีข้ามนะตอนนี้ หลังจากเราปลดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีคำว่าข้ามให้ ตอนนี้ก็กดถัดไปครับ โอเค ก็ใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน 20 นาทีนะครับ ถ้าคอมเราพร้อมมือถือพร้อมนะครับ ส่วนใหญ่หลายท่านจะมีปัญหาเรื่องสายชาร์จนะครับ เวลารีโมทไปเนี่ยนะ เวลาควบคุมคอมระยะไกล เพราะว่าในการปลดมันต้องเอามือถือเสียบกับคอมเนาะ บางท่านมีปัญหาเรื่องสายชาร์จก็มีนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการข้ามไปเรื่อยๆ
นี่สอนนั่นนี่กี่เทศ
โอเค
สอน
ตอนนี้เราก็ ยอมรับข้อตกลงนะครับ ตอนไหนไม่เอาเราก็ปิดลงได้นะ ตัวนี้เป็นพวกโฆษณานะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอมือถือแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการเซตค่าเครื่องใหม่ครับทีนี้ โอเคเนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้มือถือเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ สามารถใส่เมลใหม่แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ